ลูกชายเดินตามรอยพ่อครับก้าวกระโดดมากๆครับล่าสุดโรนัลโดจูเนียร์ลูกของโดเนาะติดทีม ยู สิบหก ฝอยทองโปรตุเกสครั้งแรกเรียบร้อยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดจูเนียร์ครับก้าวตามรอยเท้าของคุณพ่ออย่างก้าวกระโดดนะหลังจากได้รับการเรียกตัวติดทีมชาติโปรตุเกสชุดอายุต่ำกว่า สิบหก ปีเป็นครั้งแรกนะครับ นักเตะวัย สิบห้า ปีผู้นี้ครับซึ่งเล่นอยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรอัลนาเซอร์มีชื่อมีชื่ออยู่ใน ยี่สิบสอง ขุนพลของมินิฝอยทองนะครับก็คือทีมชาติโปรตุเกสชุดเล็กนะครับ ทีมชาติโปรตุเกสมีโปรแกรมพบกับตุรกีเวลส์แล้วก็อังกฤษในรายการ Federation Cup นะทัวร์นาเมนต์ระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง สี่ พฤศจิกายนนี้โดยโรนัลโดจูเนียร์ครับจะถูกเรียกตัวขึ้นมาเล่นในรุ่นอายุที่สูงกว่าหลังจากประเดิมสนามในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เขาลงสนามนัดแรกในเกมที่เอาชนะญี่ปุ่น สี่หนึ่ง และได้รับคำชมจากคุณพ่อเมื่อได้ลงสนามในนามทีมชาตินะครับ ปีกดาวรุ่งที่ชาวโปรตุเกสเรียกว่าคริสเตียโนโรนัลโดจูเนียร์เนี่ยถูกส่งลงสนามในฐานะตัวสำรองในทัวร์นาเมนต์ วลาตโกมาโควิชนะครับที่ประเทศโครเอเชีย ภายหลังจบเกมครับโรนัลโดซีเนียร์หรือว่าคุณพ่อของเขาก็โพสต์ข้อความบน ไอ จี นะครับในขณะนั้นก็บอกว่ายินดีด้วยกับนัดประเดิมสนามให้กับโปรตุเกสนะลูกชายภูมิใจในตัวลูกมากนะครับ ดาวรุ่งรายนี้สวมเสื้อหมายเลขเจ็ดอันโด่งดังของพ่อในการรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสแล้วก็ลงสนามต่อหน้าแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในโครเอเชียนะครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าแมวมองของท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ได้เข้าร่วมชมการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกับบาเยิร์นมิวนิก บรูเซียดอร์ทมุนด์ ไลป์ซิก ฮอฟเฟนไฮม์ เรดบูลซาบวก อินเตอร์มิลาน ยูเวนตุส แล้วก็อาตาลันตา พัฒนาการของโรนัลโดจูเนียร์นะครับเป็นไปได้ด้วยดีและหาและหากความสามารถของเขาเอื้ออำนวยเนี่ยเขาจะมีโอกาสลงเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสในรุ่นที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้ก้าวกระโดดนะครับลูกของโรนัลโดก็ติดทีม ยู สิบหก ทีมชาติโปรตุเกสเป็นครั้งแรกเรียบร้อยนะครับ แมนยูร่วมวงเชลซีแมนซิตี้ชิงตัวเอเลียตเอเดอร์สันนะครับ รายงานเขาบอกว่าแมนยูคือม้าตัวที่สามที่เข้าซองรายงานตัวร่วมวงในการแย่งชิงตัวเอเลียตเอเดอร์สันร่วมกับเชลซีแล้วก็แมนซิตี้ กองกลางของนอตติงแฮมฟอเรสต์รายนี้กลายเป็นที่จับตามองอย่างมากหลังจากแจ้งเกิดอย่างงดงามเลยกับทีมชาติอังกฤษนะครับ ได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามจากโทมัสทูเคิล แมนซิตี้แล้วก็เชลซีต่างจับตามองพัฒนาการของกองกลางรายนี้ซึ่งกำลังจะอายุครบ ยี่สิบสาม ปีในเดือนหน้าและถูกมองว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดของวงการฟุตบอลอังกฤษ รายงานจากมิเรอร์ครับบอกว่าด้วยท่าทีดังกล่าวทำให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยที่กำลังต้องการปรับปรุงกองกลางเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพครั้งหน้าต้องขยับตัว พวกเขายังพิจารณานักเตะอย่างคาร์ลอสบาเลบาของไบรตันและก็อดัมวอร์ตันดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามเอลเลียตเอเดอร์สันก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แมนยูชื่นชอบอย่างมากเหมือนกัน อาโมริมให้ความสนใจ แม้จะเพิ่งประเดิมสนามให้กับทีมชาติอังกฤษไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว สี่ นัด และถูกมองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นตัวจริงในการเล่นฟุตบอลโลกปีหน้ากับอังกฤษด้วย แมนยูครับต้องการนักเตะที่เข้ามาสร้างสมดุลที่ดีขึ้นในแดนกลาง และอาจจะมองหาผู้เล่นใหม่ สอง คนท่ามกลางข่าวว่าบรูโน่เนี่ยที่ได้รับความสนใจจากซาอุดิอาระเบีย ขณะที่คาเซเมโร่ก็กำลังจะหมดสัญญาในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะครับ ก็จะมาเป็นตัวตายตัวแทนนะก็มีข่าวว่าอยากได้ ไม่ครับคาร์ลอสบาเลบ้าอาดัมวอร์ตันก็เอเลียตเอเดสันนะครับ คนนี้ก็กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเลยกับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็ทางด้านของทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ นะครับโอ้โหเปลี่ยงปล้างเนื้อหอมเลยทีเดียวนะครับรอติดตามครับ ว่าจะมีความคืบหน้าในเรื่องของการย้ายทีมยังไงบ้าง